เตรียมพร้อมนะครับกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเพื่อการเกษียณ 12 ปีนะครับโดยเปิดจองสิทธิ์วันที่ 1 ธันวาคมเวลา 8:30 น.เป็นต้นไปหรือจนกว่าจะครบวงเงินที่กำหนดนะครับซึ่งเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเพื่อการเกษียณ 12 ปีให้ดอกเบี้ยแบบขั้นบันไดสูงสุดถึง 9.99% ต่อปีนะครับ โดยนะครับ ขั้นบันไดเป็นแบบไหนนะครับขั้นบันไดเป็นแบบ ในแต่ละปีนะครับจะได้ดอกเบี้ยไม่เท่ากันนะครับแต่โดยรวมดอกเบี้ยเฉลี่ยนะครับโดยเฉลี่ย 3.67% ต่อปีเทียบเท่ากับฝากประจำ 4.31% ต่อปีนะครับดอกเบี้ยจะได้รับนะครับเมื่อฝากครบ นะครับ12 ปีจะได้รับดอกเบี้ย ในช่วงระยะเวลาการฝากสุดท้ายนะครับปีที่ 12โดยขั้นบันไดนะครับเริ่มตั้งแต่ปีที่ 1 ให้ 1.25% ปีที่ 2 1.5% ปีที่ 3 1.75% ปีที่ 4 2% ปีที่ 5 2.25% ปีที่ 6 2.5% ปีที่ 7 3% ปีที่ 8 3.5% ปีที่ 9 4.25% ปีที่ 10 5% ปีที่ 7 11% ปีที่ 10 5% ปีที่ 11 7% ปีที่ 12 นะครับ 9.99% ต่อปีนะครับโดยเฉลี่ย 3.67% ต่อปีเทียบเท่ากับเงินฝากประจำ 4.31% ต่อปีนะครับไม่เสียภาษีด้วย ฝากได้ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับไม่เกินจำนวนเงินที่ลงทะเบียนการจองสิทธิ์นะครับฝากขั้นต่ำ 100,000 บาทสูงสุดไม่เกิน 500,000 บาทนะครับจ่ายดอกเบี้ยทุกปีและไม่เสียภาษีนะครับถอนก่อนฝากครบ 12 ปีได้รับดอกเบี้ยตามระยะเวลาที่ฝากจริง รับฝากเฉพาะบุคคลธรรมดานะครับเงื่อนไขเป็นไปตามที่กำหนดหรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลนะครับแน่นอนล่ะมันเป็นเงินฝากเพื่อการเกษียณนะครับคือเตรียมพร้อมสำหรับการเกษียณโดยเฉพาะซึ่ง น่าจะอันนี้ยังไม่ได้บอกเรื่องอายุมานะครับแต่คิดว่าน่าจะอายุ เราท่านๆก็สามารถที่จะฝากได้นะครับไม่ต้องไปรอเกษียณนะครับแล้วก็ฝากนานนิดนึง ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยมันเหมาะกับ คนที่มีเงินเย็นเจี๊ยบเลยนะครับสำหรับเตรียมพร้อมนะครับสำหรับพอร์ตการเกษียณไว้ก้อนหนึ่งนะครับไปอยู่ในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำนะครับซึ่งธนาคารหรือตัวเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเพื่อการเกษียณ 12 ปีเนี่ยตอบโจทย์มากนะครับเราก็โยกไป อยู่ในพอร์ตนะครับสำหรับ เตรียมเกษียณนะหรือบางท่านอาจจะมองเป็นพอร์ตฉุกเฉินก็ได้นะครับแต่พอร์ตฉุกเฉินเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่ยาวไงบางครั้งมันจำเป็นจะต้องดึงมันออกมาเพราะนั้นมันก็จะเสียสิทธิประโยชน์ในด้านดอกเบี้ยนะครับที่ควรจะได้เพราะถ้าคุณนะครับถอนดอกเบี้ย ไม่ครบกำหนดเนี่ยนะครับบอกดอกเบี้ยมันอาจจะได้ไม่เท่ากับที่คุณคาดหวังไว้เพราะนั้นเพื่อให้ได้รับดอกเบี้ยและผลตอบแทนรวมถึงนะครับ จุดมุ่งหมายนะที่จะเกษียณเนี่ยนะครับก็ต้องแช่เงินเอาไว้เลยนะครับระยะยาวเพื่อพร้อมเวลาเมื่อคุณเกษียณอายุเมื่อคุณอายุมากนะครับ50 55คุณจะได้รับหรือดึงเงินนี้ออกมานะครับ12 ปีมันถือว่านานอยู่นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งมันไม่ใช่ เงินที่เหมาะกับการลงทุนนะที่หวังผลตอบแทนในระยะสั้นในนี้ไม่เหมาะ เหมาะกับคนที่เตรียมเงินสำหรับการเกษียณในบั้นปลายนะครับยามแก่ชราอะไรเงี้ยนะครับถ้าคุณอายุ40เงี้ยเหมาะเลยนะครับ12 ปีก็52พอดีนะ52ก็ใกล้เกษียณแล้วคุณก็ดึงเงินกลับมานะครับได้เงินแล้วก็พร้อมดอกเบี้ยก็น่าสนใจนะครับลองดูนะ ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่นะครับแล้วก็โทรติดต่อสอบถาม1115นะหรือเบอร์โทร 022998000 นะครับ หรือทางเว็บไซต์ www.gsb.or.th นะครับสอบถามได้
บ้างนะคะของ ครอบครัวกำลังจะได้ส่งข้าว นะคะแต่ว่าในมุมของ ที่เพิ่มก็อาจจะแนวร็อกสักนิดนึงใช่ไหมคะ